เราจะมาเล่นเกมคำต้องห้ามเวอร์ชั่นสตรีมเมอร์ RoV ครับ สามสี่
เป็ดช่วงนี้มึง stream RoV เป็นไงวะ
ก็ stream โอเคนะ
แล้วตอน stream อะไม่ใส่กางเกงใน ตอน stream ตอน stream อะ
ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงหันหน้าหามันทำไมอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงหันหน้าหามันทำไมอ่ะ
อันนี้หนูไม่เข้าใจส่วนตัวคือทำไมต้องเกี่ยวกับอูฐด้วยคะ
อูดอูด
เฮ้ยเฮ้ย
ระหว่างใจร้าวกับใจร้าวชอบเล่นเกมกับใครใจร้าวกับใจร้าวชอบเล่นเกมกับใคร
ใจร้าวใจร้าว
ไอ้เหี้ย double kill
ตกลงเพลงป๊อกกะแลกนี่ชอบไหม
ป๊อกกะแลกไอ้สัส สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับนะครับตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม ถ่ายอะไรนะมัน เราจะมาเล่นเกมคำต้องห้ามเวอร์ชั่นสตรีมเมอร์ RoV ครับ และวันนี้ครับเราก็มีสตรีมเมอร์ RoV นะครับในจักรวาลของเรานะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีนิกจะเล่นแต่โรม PJY Lync Channel ใจร้าว เป็นอะไรนี่เป็นอะไร Chicken V และน้องสาวสวยวันนี้ครับน้องฝ้าย สิบห้าG ครับ ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับมาเป็นสาวสวยหนึ่งเดียวในนี้
โอ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะเกมก็น่ากลัวมากบทลงโทษก็น่ากลัวมากเลย
เฮ้ยเรามีบทลงโทษด้วยเหรอ
ใช่มีบทลงโทษนี่คุณรู้หรือยังเนี่ย
ไม่รู้เลยเนี่ย
มีด้วย
คือเกมนี้คือเราต้องไม่ค่อยรู้อะไรเลยเว้ยคนที่จะรู้คือทีมงานหลังบ้านเหรอเว้ย
สรุปคือไอเกมที่เราเล่นคือเกมอะไร
คำต้องห้าม คือคำต้องห้ามผมไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแล้วกันเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเล่นยังไง เอาพวกคุณไม่รู้เหรอพวกคุณไม่รู้อธิบายกันแบบคร่าวๆแล้วกันคือเราเนี่ยจะยกให้พี่ลิ้นเป็นคนอธิบายครับ
สุดยอดครับมันก็เป็น
อะไรเนี่ยเอางี้ผมว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เดี๋ยวให้น้องฝ้ายอธิบายแล้วกันน้องฝ้ายอธิบายกติกาเกมนี้ก่อนเป็นยังไง เขาด้วยเหรอ เกมนี้ครับอธิบายของคร่าวๆแล้วกันเราจะมีคำต้องห้ามหนึ่งพยางค์นะครับแปะอยู่บนหัวคือเราจะไม่เห็นของตัวเองพี่จะไม่รู้ของตัวเอง
ก็คือห้ามพูดคำที่บนหัวตัวเอง
ใช่
ซึ่งคนนั้นไอ้เพื่อนข้างๆก็จะพยายามล่อให้เราพูด
อ่าใช่ เกมนี้ไม่มีทีมใครตายคนแรกก็คะแนนน้อยสุดใครตายคนสุดท้ายก็คะแนนเยอะสุดโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมแรกกันดีกว่าไปกัน
ตอนนี้ค่ะ
เริ่มยัง
ไหนดูดิได้เหรอ
เฮ้ยสามสี่ เออชอบไปเที่ยวปะ
ก็มี
เออ
ชอบไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุด
ยาก
ยังไงที่นั้นอ่ะที่มึงไป
ชอบแบบ
เออ
ไอชอบแบบว่าเออแบบว่าชอบอากาศแบบไหนอะแบบว่าเวลาไปเที่ยวอ่ะแบบ
คนมุ่งไอ้พี่วีมุ่ง มุ่งกะจะเอาอันนี้ออกก่อนเลยเนี่ยดูทรง ไอ้เหี้ย
แล้วพี่อ่ะพี่อยากไปประเทศไหน
อยากไปอ่างทองระหว่างอ่างทองให้เลือกระหว่างไปกับผู้หญิงกับผู้ชายไปกับใคร ไม่อะไร
แม่
แล้วแม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่ได้คือมันน่า
พี่พี่พี่วีว่าเดอะเป็ดนี่เป็นยังไงเดอะเป็ดหน้าตาหน้าตาหน้าตา
หน้าตา
หล่อปะ
ขี้แพ้
โอ้โห
เป็ดช่วงนี้มึง stream RoV เป็นไงวะ
ก็ stream โอเคนะ
แล้วตอน stream อะไม้ใส่กางเกงในตอน stream ตอน stream อะ
ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงหันหน้าหามาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงหันหน้าหามาทำไมอ่ะ
โอ้โห stream เย็ดแม่
มีใครอยากถามอะไรหนูไหมคะ
ชอบกินข้าวไหม
ไม่หิว ไม่หิว
ยอดเลยเหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเพิ่งนั่งกับน้องเขาเลยไงสั่งทำไมมึงไล่เขาไป
มีหลายอันมีหลายอัน
เฮ้ยผมอยากรู้ อันนี้จังเลย พี่ว่าในในสตรีมเมอร์อะใครแม่งน่ารักสุดวะ
น่ารักสุดน่ารักสุดน่ารักสุด
มันอุตส่าห์ย้ำเขาว่าน่ารักพี่ก็ยังพูดอีก
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียว
แล้วมึงถามแม่กูเลยตอนแรกคำถามแม่กูเกี่ยวเหี้ยอะไร
ถามว่าแม่มึงอะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อาจจะโยงเรื่องผู้หญิง
ก็กูพูดว่าผู้หญิงอะ
ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไร
หลอกไงกูนึกว่าคำว่าผู้หญิง
ไอ้เหี้ยโดนหลอกไอ้เหี้ย
เดอะเป็ดชอบฟังเพลงอะไร
กับผู้หญิง
เพลงป๊อปอะ
ใจร้าวชอบ
แล้วมึงอะชอบฟังเพลงอะไร
เพลงร็อกนะเพลงร็อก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 เพลงร็อกนะ
เลือดเย็นจัง
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
อ่าตอนนี้ก็เหลือสามคนแล้วนะ
เมื่อกี้ไปเล่นปิงปองมา
อืม
โคตรเหนื่อย
แล้วเล่นเป็นยังไงมั่งอะ
เออ
ก็แบบ
เล่นกับใครเล่นกับใคร
เล่นคนเดียว
อ๋อแล้วคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียว
ไม่มีแบบเล่นกับใจร้าวเลยเหรอ
คนเดียวเฮ้ยเร็วๆนี้เหมือนเราเราจะแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นป่ะ
อืมอืม
อันนี้พูดตรงๆนะไม่เคยไปญี่ปุ่น
สิ่งที่มึงคาดหวังจากการไปญี่ปุ่นคือ
อยากดูหิมะ อันนี้จริงๆอยากดูหิมะจริง
อ่ะมันเกี่ยว
อยากดูวะ
ไม่อยาก
อ๋อเราไม่ไม่ไม่ชอบหิมะ
ต้องอยาก
คิดไงหิมะ
เรามันต้องมีความรู้สึกกับหิมะด้วยเหรอเรามันต้องมีความรู้สึกกับหิมะด้วยเหรอ
โอ้ยอ้าวเฮ้ยเพชรตัดเพชรว่ะเพชรตัดเพชร
ชอบไหมชอบไหมทำผมเนี่ยทำผมมาชอบไหม
ก็ดี
ก็ดีอ่ะ
ระหว่างร้อนกับหนาวชอบอะไร
ชอบเย็น
เย้
เอางี้ อยากรู้ อยากรู้เลยว่าเวลาเล่น RoV อ่ะเวลามีคนโยนรู้สึก
รู้สึกสบาย
กล้วยเพชรรู้กล้วยเพชรรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลย
โอเคหมดเวลาทายคำบนหัวตัวเองค่ะ
ร้อน
เชี่ย
เอามึงอะ
เอาแล้วมึงอะเอาแล้วมึงอะ
คำบนหัวผมคือคำว่า เพื่อน
เอ้ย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 
เฮ้ยเหี้ยพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
เฮ้ยเพชรไม่ชนะว่ะ
โอ้ยแพ้เลยแพ้เต็มเต็ม
นี่ อ่ะเอาเป็นว่าแรก
ก็ ราวแรกนะครับก็เป็น PJY ที่ชนะไปครับ มันต้องมีแก้มือครับราวที่สองมาเลย
ไอ้เหี้ยคำไอ้เหี้ยจริงมึงดูคำกันดิไอ้เหี้ยมึงดูคำ
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยคำมึงโคตร
ไอ้ทุกคนยื่นหน้าไปที่กล้องก่อนจะได้รู้ว่าคำว่าอะไร
ไอ้เหี้ยมันก็รู้ดิ
กูคำว่าอะไรวะ
อ๋อ
ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
เดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยเพื่อให้เราได้มีแบบส่วนร่วมกันทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ๆถามกันไปนะ
โอเค
อ่าสามสองหนึ่งเริ่ม
อ่าวันนี้ พี่วีเล่นเกมเป็นไงบ้างคะ
สนุก แล้วแล้วมึงอะเล่นเมื่อกี้เป็นไง
ก็ดี
มันเล่นกับใครบ้างวะ
เยอะ
เยอะ
อืมไม่
เราแรกอย่าเพิ่งให้กูแพ้เพื่อนเราแรกอย่าเพิ่งให้กูแพ้เพื่อน
เอาชิวๆนะ
อ่ะชิวๆชิวๆชิว
รักนะ
เหมือนกัน
เกมเร็วเกมเร็ว
ร้านกาแฟเป็นไงบ้างพี่
อร่อยดีอ่ะ
อืม
ไอ้ไก่
ไม่ได้ตั้งใจ ง่วงยังง่วงยัง
ถ้าตอบไม่เชี่ยกลับนะ
เมื่อวานกินอะไร
ข้าวพี่ชอบไปเที่ยวไหมคะ
อร่อยดี
แล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมันกูอยากถามมึงมากเลย
ถามว่า
มึงว่ากูได้เหมือนอูฐมึงว่ากูได้เหมือนอูฐ
อร่อยดีอร่อยดี
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
คำเดียวเลยอ่ะ
เล่นเกมสนุกไหมวันนี้
บันเทิงนะ มึงรักแฟนปะ
love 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 ใจร้าวสั้นหรือยาว
โหเนี่ยแหละคำตอบกู ระหว่างกะเพราหมูกรอบใส่ไข่ดาวกะเพราหมูสับชอบกินกะเพราอะไร
ผัดติ้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยตึงว่ะตึง
ไม่ง่วงจริงเหรอ ง่วงจริงเหรอ
ไอ้นี่ก็คนอะไร
คนอะไรมึงจะมาถามกูตอนนี้มึงบ้าเปล่าไปถามอะไรมันตอนนี้
รู้จักเพลง Foreign ป่ะครับ
ไม่หนูจะถามพี่ต่อจากพี่ลินนะคะว่า อันนี้หนูไม่เข้าใจส่วนตัว คือทำไมต้องเกี่ยวกับอูฐด้วยคะอูฐมีมันเกี่ยว
อันนี้คือถามพี่เหรอ
ถาม
น่าถาม
พี่วีถามพี่วี
อูด
เฮ้ยเฮ้ย
อูด
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยยังอูดจริงเหรอ
ให้ถามต่อเพราะได้ได้คิว
ถามต่อว่าระหว่างใจร้าวกับใจร้าวชอบเล่นเกมกับใครใจร้าวกับใจร้าวชอบเล่นเกมกับใคร
ใจร้าวใจร้าวใจใจใจร้าว
ไอ้เหี้ย double kill เฮ้ยเขาได้ turn ว่ะ
ได้อีกได้อีกเขาได้
ได้อีกได้อีก turn นึงว่ะ
จะถามว่า ชอบเล่นเกมกับเดอะเป็ดไหมคะ
แล้วแต่อารมณ์ถ้าให้เลือกระหว่างไม้สั้นกับไม้ยาวพี่จะเอาอะไร
กูเลือกไม้จิ้มฟันกูเลือกไม้จิ้มฟัน
ฉีกสัตว์
ฉีกเลยวะ
คิดว่าคนอย่างใจร้าวเนี่ยกากไหม แค่นั้นเองตอบสั้นๆตอบสั้นๆ ตอบสั้นๆโอ้ไอ้เหี้ยอยู่ๆได้เฉยเลยคะแนน
อะไรเนี่ย ตอบสั้นๆไอ้เหี้ยเรียบร้อย
เมลออฟเพนตรงๆไก่ยาวกัน
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
มาเลยค่ะ
ชอบใจร้าวปะ
ไม่
ระหว่างหมากับแมวชอบอะไร
เฮ้ย
ชอบปูด
เดี๋ยว
เฮ้ยถามว่าอะไรหมากับแมวชอบอะไร
ชอบ ตึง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 
เอ่อเอาไงดีไม่เกี่ยวกับของกิน พี่ชอบเลี้ยงอะไร
เฮ้ย
เรียบร้อย
เมลออฟเพนทำงาน
ชอบเลี้ยง พี่ชอบเลี้ยง
เมลออฟเพน
กลับดาวไปไหนคืนเนี้ย
คิดว่าตัวอะไรโหดสุดเนี่ยครับ RoV
ย้อนมั้ง ที่นั่งนี่ดีปะ
ใช้ได้ตกลงเพลงป๊อกกะแลกนี่ชอบไหม
ป๊อกกะแลกไอ้สัส
แค่หมดเวลาเลย
หมดเวลาแล้วครับผม
ต้องทาย
ต้องตอบข้างบนหัวคุณนะ คุณพี่จะไปครับ บนหัวคุณคือคำว่า
แมว
ไม่ใช่คำนั้นคือ
อืม
กล้วย
โดนสะท้อนตัวเองไอ้เหี้ย
อ่ะคุณนี่ครับ
กล้วย
ไอ้ไอ้นี่ทายถูกกูกัดตีนเลยไอ้นี่ทายถูกกูกัดตีนเลย
นอนเหรอ
ให้ให้ให้รอบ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 
กูให้สามรอบเลย
กูไม่มีทางได้อะ
กูให้สามรอบ
มันคืออะไรวะ เก่งอะไรกาก คืออะไร
เดี๋ยวไม่ดูครับคำว่าบ้า
ยากโคตรยากอะคำเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พอขอ
กูเอาจริงปะกูรู้เลยบนหัวกูอะไรได้ปะ
ตอบได้แต่แรกพี่ชนะ
เออ
ถ้าตอบผิดมึงตกรอบเลย
แล้วกูจะตอบทำควยเลย
ได้ไงตอบแต้มแล้วไม่โยงไก่
โอเคงั้นเริ่มครับเอ่อผมถามก่อนเลยครับ พี่บีชอบเล่นอะไร
เกม
อะไร
พี่วีพี่วีระหว่างพิกซี่กับมวยเอาอะไร
ย้อน
ยอนเนี่ย
โอ้ไม่ได้แดกกูหรอกรอบเนี้ยไม่ได้แดกกูหรอกรอบเนี้ย
คิกซี่กับแพนด้าจะรับคิดว่าตัวเองโยนไหม
ไม่ชัวร์เหมือนกันพี่หิวข้าวไหม
นิดนึง
พี่หนูจะถามพี่ว่ากฎการเล่นอ่ะ เราต้องตีอะไร
คลิกซี่
คิกซี่เฮียอะไร คิกซี่เฮียอะไร
มึงว่าการเล่นของพี่วีเนี่ยเป็นไง
ไก่ๆอ่ะดาบแดงดีไหม
แรงนะ
ว่าถ้าแพทหน้าคีบถือดาบแดงได้ดีปะถ้าแพทหน้าคีบถือดาบแดงได้ดีปะ
คีบพ่อถือดาบแดงได้ คีบถือดาบแดง
มันก็จะแรงไง เออ
อะไรนะ
ทำไมคลิปถือดาบแดงไม่ work
กูว่าไปที่ offlane จริง
จะเล่นอะไรถ้าไม่เล่น carry เล่นอะไร
เล่นยอน
เฮ้ย
ยอนนี่ตำแหน่งอะไร
ต่อไปฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มเบ้าฟาร์มเบ้า
จะจะบอกว่าตัวเองจะบอกว่าตัวเองเป็นปลาหมึกไอ้เหี้ย
มาครับลุยกันต่อครับ
เดี๋ยวนี้พี่ลินชอบเล่นตัวอะไร
บูคอง
พี่โยนมาเนี่ย
แล้วเราอะไรคลิกตีป่ะ
หนูฟาร์มแล้วถามว่าพี่โยนยังพี่ไม่ตอบ
ขว้างปกติอะ
ใครกินฉี่โต๊ะ
โยนไหมคะ
ไม่ค่อย
โยนไหมคะ
ไม่
อะไร
ไม่โยนไม่โยน
เมทที่แรงที่สุด
โยน
ถ้าคีบเขาป้อมเขาทำไง
เคลียร์ดิ
เคลียร์คลิปหรือเคลียร์ป้อมเคลียร์คลิปหรือเคลียร์ป้อม
เครียดทุกคนเครียด
ระหว่างเทนระหว่างเทนกับมวยเลือกอะไร
เทนกับมวยเทน
เทนนี่ตีป้อมโหดปะ
ตีอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
พี่ให้ตีอะไรอ่ะ
ตี
ตีคีพี่คิดว่าคีบกับป้อมอะไรสำคัญที่สุด
คีปสิ
คีบบอกแล้วป้อมในสำคัญไหม
มันอยู่มันหลายปีแล้วอะช่างมัน
อ้าวหมดเวลา ตอนนี้นะครับทุกคนจะต้องตอบคำบนหัวของทุกท่านนะครับ เริ่มจากฝ้าย
เมดค่ะ
ไม่ใช่ครับผิดครับผมคำที่คลิกซี่
คนผู้คิด
คุณครับอ่ะพี่จอยรู้อยู่แล้วคำว่าอะไรพูดเลย
ป้อม
ป้อมอ๋อถูกต้องครับได้ไปสามแต้มครับ ใจร้าวครับ
คือตอนเนี้ยมันมีมันมีสองอันที่กูรู้สึกนะ
อ่ะ
ตอบสองอันได้ปะ
ไม่ได้ตอบได้อันเดียว อันที่มึงคิด
โยน โยน
ถูก
เฮ้ย
เฮ้ยถูก
ไม่ถูกไอ้เหี้ยไม่ชมจังเลยเหี้ย
นิกครับคำบนหัวคุณคือ
ไม่รู้เลย
แต่มันก็ไม่ตอบเลย
ป่า
อะไรนะ
ป่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่มี
อ่าเฉลยคือ carry เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่บทลงโทษกันนะครับ วันนี้เราก็เราก็จะมีน้ำสุดพิเศษนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปบทลงโทษกันเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนก่อนนะครับ วันนี้ครับคนที่ได้ที่โหลนะครับ คุณไม่ต้องเสียใจไปนะครับ คุณมีสิทธิ์เลือกเพื่อนมาหนึ่งคนเพื่อที่จะหาร่วมกับคุณด้วย เลือกทีละคนเลย พี่ได้หนึ่งคน พี่ลินได้หนึ่งคน แต่เว้น PJY PJY รอดเพราะที่หนึ่งครั
โจ้
บ
รอดเฉยเลย
อ่ะเลือกไปหนึ่งคนมึงเลือกใคร
เห็นไหม
กูใส่ไอ้เหี้ย
อ่ะพี่ลินเลือกตัวหารเป็นไม้นะอ่ะแล้วพี่เบียร์เลือกตัวหารเป็นใครครับ
ร่วมมือกับพูดมากร่วมมือกับพูดมาก คิดเกมที่อะไรไม่เล่นอยู่ ต้องแดกตลอดนะ
ก็นี่ครับก็คือเกมคำต้องห้ามเวอร์ชัน RoV นะครับ เราก็เชิญสตรีมเมอร์ RoV ครับมาร่วมสนุกกันนะครับ ถ้าอยากเห็นนะผมนะพาสตรีมเมอร์ RoV ครับมาสนุกกันอย่างนี้อีกนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะครับ หากชอบก็กดไลค์หากใช่ก็กดแชร์ครับ เดี๋ยวเราไปลงโทษกัน ก่อนไปก็ขอบคุณนะครับน้องฝ้ายครับน้องฝ้ายจากฝ้าย สิบห้าจี นะครับผมอ่าพี่วีนะครับผมขอบคุณพี่ลิ้นด้วยขอบคุณ PJY ใจร้าวและนิกครับผมขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
เราจะมาตัดสินในการเลือกบทลงโทษทุกคนเป่ายิงฉุบคนชนะได้เลือกก่อน
อันนี้ไม่มีดีอยู่แล้วใช่ป่ะ
แท็กพี่เลยนะ
มีดีแก้วหนึ่ง
มีมีดีแก้วหนึ่งด้วย
เชื่อกูนะกูว่าในเนี้ยถ้าเดานะไม่มีสไปแก้วนึงมา
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอ้เย็ดแม่
คนสุดท้ายพี่คนสุดท้าย
ยังไม่บอกเลยว่าใคร
ก็ห้ามเลือกไง
เลือกแล้ว
เลือกเลยยิงยาง
กูว่ามึงพวกมึงออกจากบ้านกูไป เกมกูแล้วก็ไม่รู้สัตว์
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
เอ้
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบกูเลือกก่อนใช่ไหม กูคิดว่าน้ำเปล่าต้องมีออกซิเจนเว้ยกูนี้ดื่ม
ถ้าเขาบอกว่ามีอันเดียวหนึ่งแสดงว่าไอ้ที่น้ำเปล่าเนี่ยต้องมีสักแก้วหนึ่ง กูเลือกความเป็นไป
โอ้ยแม่กูยอมเปรี้ยวก็ได้
โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยนะมะนาวผสมน้ำปลา
อ่ะ
ไม่มีอะไรแบบ
สามสองหนึ่งชน
แล้วมึงไม่เตรียมเตรียมน้ำเปล่า
นิดเดียว
ชนชน
หนึ่ง
สองพ่อ
อ่ะหนึ่งสองไป
โอ้ยกูอ้วกแน่เลย
น้ำเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่ใส่เกลือมาไอ้สัส
โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนี้
ไม่พี่ไม่ไม่ไม่กินสักทีสองคนเนี่ย
หนึ่งสอง
เฮ้ยเหี้ย ใจไม่แข็งว่ะ
ไป
อืมอร่อย
อร่อย
โอเคขอบคุณครับ